ป้าอยากได้ตำปูปลาร้าค่ะ
เอาไปเอาเลย เนี่ยขอว่างเลยนะ
เอาไว้วางตรงนี้ค่ะอ๋อค่ะ แต่ แป้งหมกหมดละรอก่อนนะครับ
นั่งไงบ้าง
เหลือแค่นี้ เมื่อกี้แม่ยื่นของแม่ให้ก็จะเอาแม่ก็เลยสั่งมาให้อีก
นี่อันนี้ไข่อินทรี อะไรกรอบกรอบ เนี่ยเหรอ
ตำปูปลาร้า อร่อยมาก
เศร้าเหรอ
อืม อืม เป็นตำที่ใส่บักแข้ง แล้วอร่อย เดี๋ยวรอแป้งจีอีกชุดหนึ่ง ป๊ามากินข้าวเหนียวให้หน่อยหรือป๊าป๊าจะกินข้าวสวยคะ เอาข้าวสวยอีกไหม
อะไรเนี่ย อันนี้ก็ได้ เก็บป่ะแกง
อืม
นี่นี่
หมดยังครับ
หมด แค่ไหนใช่ ของพี่จะ
ไอติมใส่ขนมปังมันแซ่บแซ่บ
อืม
ไอติมใส่ขนมปังมันแซ่บแซ่บ
ตี แป้งหมก
แป้ง ใช่
ไปมัน
ใช่จีสุกใหม่ๆแล้วมันจะร้อนจี้จีเลย โอ้ยอยากกินตำซั่วเลยอะป๊า
อะไร
อืม พ่อขอ ขอนมจีนเปล่าที่หนึ่ง
อ่าฮะตามตรงตามเปิดกันนี่แหละ นะ
ขอนมจีนเปล่าที่หนึ่งเลย ขนมจีนนุ่มมาก
ขอน้ำจิ้มอ่ะตัวหนึ่ง ขอน้ำจิ้มเปล่าถ้วยหนึ่ง ขึ้นมาหน่อย
ขนมจีนเขานุ่มมากอ่ะ
คุณเอาอะไร
อืม
เฮ้ยนี้อร่อยคุณดูกรอบกรอบคุณกรอบปลากตุยปลากรอบ
กรอบ
กระดูกกรุบกรุบ
อืม ขนมจีนเส้นแบบอย่างนุ่มอ่ะ
อ่าพี่
มีเด็กไม่เคยกินแป้งหมกเราชอบแป้งหมกมาก
หมด
หมดเลยเดี๋ยวเราก่อนเราก่อน
เดี๋ยวมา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 จียูจียู
พี่เร่งจีให้วินอยู่เนี่ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยกินอันนี้ก่อนไหม มาม่าใส่ให้
แมส
เอาส้อมมาค่ะ
นุ่มมากเลย แม่เขาเส้นนุ่มเลย
เส้นนุ่มมากป๊าป๊า อืม อยากให้พื้นที่ท้องเหลือเยอะๆอ่ะ ตอนนี้มัน จะ60%ละ
กินเรื่อยๆไม่กินอะไรอีก
โอ้แล้วตอนเย็นจะกินยังไงอ่ะ ต้องพาหมามาไปวิ่งก่อนแล้วค่อยมา นุ่มมาก อืม อือหือ ป๊าป๊าค่ะ
อะไร
ไม่เอาอะไรละเอาขนมจีนอย่างเดียวเลยอ่ะ ขนมจีนคือ the best กินกับส้มตำอร่อย สุดจะดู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 เลยนะวินเนาะ
น่าเดียน่า เดียน่า จี้
เอาอะไร
อืมเอาให้หมด
เอ้ยไหม
มันหมด
ป๊าป๊า มันหมด
มักกี้
เดี๋ยวช้อนมา
น่าจะบาส บาส
มีเด็กแย่งขนมจีนแม่กินอ่ะ แล้วใครจะกินแป้งหมก ทีเนี้ย วินอย่าลืมกินแป้งหมกด้วยนะ สุดมากอร่อยมาก อร่อยแบบ
หืม นี่แหละ นี่แหละไม่ได้นะคุยกันเนี่ย
กวินก็สู้มาก
มือร้าน
กวินเก่งมากอ่ะ
หืม
กวินเก่งมาก
ผมเอาไปเลย
ลงดูเกียบ
อืม
เขา
แม่น้ำไหมน้ำเปล่าไหม
ป๊าป๊าค่ะ ป๊าป๊าค่ะขอขนมจีนอีกที่หนึ่ง
อ่านะ เอาน้ำครับ ขอน้ำจีนที่หนึ่งครับ เอาขนมจีนเปล่าครับที่หนึ่ง อืม มันจะกินแป้งหมักไอ้ปะเนี่ย
แป้งหมกเป็น ของเหลือแน่เลยหอย ป๊าป๊าได้ลองกินขนมจีนเขายังอร่อยมาก อร่อยแบบ ป๊าป๊าไม่ต้องยิ้มแบบนั้นอ่ะให้ชิม
เอาเนี่ย ไม่แบบ
อร่อยแล้ว
กระปุกกระเป๋า
ขอบคุณค่ะ
ฉันมาแล้ว
มีคนดีใจกว่ามาไหม
แป้งหมกอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวแป้งหมกก็มาค่ะเอาขนมจีนอีกไหมหรือรอแป้งหมก
แป้งหมก
อ่ะรอแป้งหมก
และ คนแก่
รู้จัก
ลุงมีถามภาษาอังกฤษคือ
หืม
ลุงมีถามอ่ะ
ฮะ
ลุงมีถามอ่ะ
อะไรนะ
ลุงมีถามภาษาอังกฤษคือ
ลุงเลยนะ
อะไรนะ
ที่ตอนหูยาวปวดท้อง
ที่ตอนหูยาวปวดท้องคืออะไร
อ๋อจุกการ์ตูนลูก ลุงหมีถามอ๋อ ลุงหมีอาร์ค ว่า หนูยาวกินผักหรือเปล่าใช่ไหม
ก็ I to go to the market มัมเทภาษาไทยคือว่า
พูด
พูด
เอาอีกไหม จะหมดแล้วนะ รอแป้งหมกใช่ไหม ชัวร์
ว่า
อืม
อา
มาอาร์กวินอะ
Daddy อา
อาร์กวินว่า
อิ่มไหม มาแล้ว ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณคร
เราลัองเพื่อน
บ สิ่งที่วินรอคอย
ออส
เซตที่สอง
คนกลาง
ข้าวหมกเอ้ยแป้งหมก คิดถึงตอนเด็ก